กล้วยไม้จ้า ดอกงามบ่พี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ เด้อจ้า ชมกล้วยไม้สวยงามพี่น้อง สีนี้ก็สวยเด้อจ้า มีหลายสีหลายสี หลากหลายแฮง ชมต้นไม้แล้วก็มาชมต้นใหญ่เนาะ สวยบ่จ้า สีนี้ก็สวยเด้อจ้าเด้อ ดอกงามงาม หลายสีพี่น้อง สีม่วง หลากหลายสีเลย รวมๆ แล้วงามเลยพี่น้อง สวยไหมคะ สายพันธุ์ใหม่ สวยค่ะ สวยจังเลย สวัสดียามเช้ากับสิ่งสวยๆ งามๆ เด้อจ้าพี่น้อง